สวัสดีครับ นอกจากความน่าสนใจของนิทรรศการภายในแล้ว สถาปนิกยังได้ออกแบบให้มีทางเชื่อมต่อ เพื่อนำไปสู่การชมนิทรรศการภายนอก บริเวณสวนป่าพุทธอุทยานอีกด้วยครับ
ในบริเวณใจกลางของนิทรรศการสวนป่าพุทธอุทยาน จะจัดแสดงเหตุการณ์การตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นสัญลักษณ์สำคัญ รวมถึงมีการจัดแสดงเรื่องราวของการเสวยวิมุตติสุข 7 สัปดาห์ อันหมายถึงการพบสุขที่เกิดเพราะความหลุดพ้นจากกิเลส ซึ่งอยู่ในสถานที่ต่างๆ 7 แห่ง แห่งละ 7 วันนั่นเอง
นอกจากนี้ในบริเวณรอบนอกได้จัดแสดงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ตั้งแต่ประสูติไปจนถึงปรินิพพาน ซึ่งแต่ละจุดจะแฝงด้วยคติคำสอน รวมทั้งจะมีพันไม้ในพุทธประวัติเป็นสัญลักษณ์ เช่นสาละมีความเกี่ยวข้องกับการประสูติ จันหอมและบัวหลวง เกี่ยวกับเหตุการณ์ปรินิพพานเป็นต้นครับ
ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์